สวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับน้ำมนต์คนมนาครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูเจ้าตัว4ประตู 4 wheel 2.8 204 ม้ามาแล้วนี่คือเจ้าตัว Toyota Hilux Revo 2.8 ตัวเกียร์ออโต้ปี 20 ครับเพื่อนๆมีคันเดียวเข้ามาใหม่ 1 คันใครหาอยู่ 2.8 แล้วเป็นตัว 204 ม้า มาแล้วและที่สำคัญราคาเปิดมาแล้ว 829,000 บาท 829,000 บาทใครอยากได้รีบมาเอานะครับรถเดิมมาก เดี๋ยวผมพาชม ไฟเติมหมอกเป็น LED นะครับ projector lens daytime running light ในโคมเดียวกัน เพจสวยๆน็อตไม่เคยขยับ และที่สำคัญหัวใจหลักคือ โคตรแน่นเครื่องโคตรดี อันนี้ไม่ได้อวยไปนะ เพื่อนดูเดิมหมดเดิมหมดครับ เดิมหมดเห็นไหมหัวน็อตเลย นี่ โอ้โห ผมบอกเลยว่าคันนี้ใครไวใครได้นะใครไวใครได้นะ สวยจริงสวยจริงไปดูเลขไมล์เลขไมล์จะอยู่แสนต้นๆนะ แสนต้นๆนะครับเพื่อนๆท่านหลายท่านเลยถามว่า ถ้ามีรีบรีวิวให้หน่อยนะครับนี่เป็น push start เลขไมล์อยู่ที่ 118,494 กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อนจอเป็น touch screen หน้าจอน่าจะ 10 นิ้วนะ อันนี้เป็นจอสัมผัสนะครับ ก็เลือกเอา เพื่อนๆเอ๋ย ว้าวมากมาแล้ว โหมดปาดการปรับรูปแบบการขับนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เป็นไฟฟ้า นะครับเกียร์ automatic พร้อมกับโหมดนี่เลย นะครับ สวยมาก เพื่อนๆดูเอา ดูจากสายตานะครับไปถึงว่าผ่านกล้องมือถือผมเนี่ยเห็นไหมว่าในส่วนของเจ้าตัว ผ้า หลังคาเนี่ยสักหลาดยังแบบดูสวย สวยใสอยู่เลยนะเพื่อนนะนี่แหละเป็นรถเกรด A ที่เราคัดสรรมาให้เพื่อนๆนะ ตรงหัวน็อตพวกนี้ผมดูให้หมดแล้วนะครับไม่มีแกะนะเพื่อนนะนี่คือรถที่ บอกเลยใครไวใครได้ มีความต้องการของตลาดค่อนข้างสูงมากนะเจ้าตัว204ม้าเนี่ย 2.8 4 wheel auto นะครับ ปี 20มาดูยางกันครับยางเป็นยาง AT นะเป็นยางสำหรับวิ่งก็ได้ลุยก็ได้เพื่อนเป็นของดันลอปนะ ปี 22เนี่ยปี 22 265 60 R18 สเปคโรงงาน สวยๆใช่ที่สวยๆนี่ liner ผมให้ดูเลยเผื่อบางท่านหลายๆท่านดูแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับก็โทรมาหาผมแล้วก็จองเลยเพราะว่าใครช้าก็คืออด <laughs> รถที่นี่เป็นแบบนี้ครับ ยางอารมณ์อะไรช่วงล่างดูเอาครับเดิมๆไม่มีแต่งนะครับ ยางอะไรแทบจะไม่ลงพื้นเลยเพื่อน นี่สีลายเส้นยังมีอยู่เลย นะครับ ว้าวมาก ว้าวมากใครทันก็ กดมือถือแล้วไล่โทรหาผมแล้วกันนะครับ นี่ มาดูฝั่งข้างคนขับมาดูเอกสารกันเพื่อน ปี 20 นะครับคันนี้ปี 20 นะ เครื่องยนต์ 2.8 204 ม้านะโคตรใครอยากได้ ไวๆเลย กุญแจคันนี้ได้ 2 ชุดนะเพื่อนได้ 2 ดอกนี่ครับ 2 ดอกสวยๆ keyless ว้าว เอาไปใช้เลยครับซื้อสดไม่มีVAT 7% เสียค่าโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยแค่ 5,000 บาทราคาต่างจากราคานะครับต่างหากนะครับหรือไฟแนนซ์ก็ได้แต่ไฟแนนซ์ต้องเร็วหน่อยนะ หมายถึงในส่วนของ เอกสารหรือว่า วิธีการในการจัดไฟแนนซ์นี้ค่อนข้างผ่านยากนะเพื่อนเนาะโอเคใครอยากได้คันนี้ก็โทรมาแล้วกันครับด่วนๆเลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญคืออยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับก็กดลิงก์ไลน์ทักผมมาโอเคสำหรับคลิปไปแล้วสวัสดีครับ